ที่มา Resort นี้ชื่อ Franjipani นะครับแปลว่าลีลาวดีครับ คนไทยรู้จักชื่อดอกไม้เยอะแยะในภาษาอังกฤษ ดอกนี้ก็เป็นดอกหนึ่งยอดฮิต แต่เราไม่รู้จักชื่อภาษาอังกฤษ ผมว่าก็เลยอยากจะใช้ชื่อนี้ฮะ ถ้าจะเรียกว่าสไตล์คงเป็นสไตล์ Frangipanian มั้ง <laughs> ก็คือเป็นแบบฟรานจิพานี่นี่แหละ เอาความสุขมาเป็นที่ตั้ง แล้วออกแบบทุกอย่างตามความสุขนั้น ความสุขที่เกิดจากการเดินเล่นในสวน และได้พบได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันให้ไอเดีย มันไม่ใช่แค่จุดถ่ายรูป มันทำงานได้มากกว่านั้นนะครับ งั้นเรามามองหาต้นไม้ที่บำรุงรักษาน้อย โตได้เอง เทวดาเลี้ยงแบบว่าอาศัย น้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยไม่วุ่นวาย เอาต้นไม้เหล่านี้มาจัดเป็นโครงสร้าง ต้นที่ผมพูดถึงก็คือต้นมะฮอกกานี ถ้าเราปลูกต้นไม้แบบนี้เอาไว้ในสไตล์ที่ได้ออกแบบให้เป็นวิศวกรรมต้นไม้แล้วเนี่ย มันจะทำให้ต้นทุนในการมีเป็นเจ้าของอาคารบ้านเรือนเนี่ยมันถูกลงงั้นต้นไม้กับวิศวกรรมต้นไม้เนี่ยเป็นคำตอบ ฝาก Resort ก่อน ฝาก Resort Franjipani ด้วยนะครับ ลองเข้ามาดู ลองเข้ามาศึกษา ลองมาเที่ยวนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าผมตั้งใจที่จะตอบแทนลูกค้าทุกท่านให้ดีที่สุด แล้วก็ยังตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของความสุขต่างๆไปเรื่อยๆ เพื่อให้คนที่มาแล้วมาอีกเนี่ยก็ได้พบกับความสุขที่สบายๆนะ เป็นแบบไม่มีเปลือกสบายๆ และในที่สุดก็กลับไปทำงานได้ มีคุณภาพต่อไป